เฮ้ยเจ้า ถือโทรศัพท์และแปลงร่าง ยอดมนุษย์เชน แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์พลิกบอล ฮ่าฮ่าข้าคือขบวนการ ไม่ทำงานผ่านไปทั่ว 7K อย่าลืมข้าล่ะ ข้าคือ แปลงร่างก่อนแปลงร่าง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 โอ้ยเวียนหัว ข้าคือยอดมนุษย์อายุ30ชอบจีบสาวเท่าหัวงู โดนเมียตบ ข้าเลยหนีจากบ้านมาพวกเจอกับพวกเจ้า ข้ามาที่นี่แล้วกับเพื่อนของข้า30 กว่าคนเพราะข้าอายุ30 ปี เฮ้ยโจ แปลงร่าง เป็นยอดมนุษย์ กดแสงขึ้น ยอดมนุษย์ทองหยิบประกายแสงอ๋อถึงเวลาสินะ ยอดมนุษย์แปลงร่างเป็น ชิง ยอดมนุษย์ ทองหยิบประกายแสงเบอร์2โอ้มีเบอร์1ด้วย ฮ่าฮ่าเข้ามาแล้วเฮ้อข้านั้นหล่อตลอดอยู่แล้วล่ะ แปลงร่างเป็น ยอดมนุษย์นมสด เฮ้ย อ้าวมันมาแล้วมาแล้วสินะ อากาศตรงนี้ติดเดลมัน ชิงแปลงร่าง ยอดมนุษย์ ชาเขียว โลโก้สีดำนะเฮ้ย กระเทยอย่างกูมาทันเวลาแล้ว แปลงร่าง เป็น หมุนยอดมนุษย์ น้ำเปล่า เพราะกูเปล่าประโยชน์ เป็นตัวถ่วงทุกคนมาแล้ววัชโช วัชโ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 ช เฮ้ยเจ้าเฮ้ยพวกมันมาแล้วมันมาแล้วพวกเราโกโกโก เฮ้ยเจ้าปึ๊สปึ๊ส ปึ๊สปึ๊สปึ๊ส ปึ๊ส ปึ๊สปิ้ว ปิ้ว โช ปิ้ว เฮ้ยเจ้าข้ามาแล้ว สุดหล่อเฮ้ยเจ้า ปึ๊สปึ๊สปึ๊ส เออปึ๊สตึ ตึ เออปง ข้าวิ่งมาแล้วกระโดดยังซูเปอร์แมนแต่กูบินไม่ได้ปึ๊สปึ๊ส ปึ๊สปึ๊ส จ่อชิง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 ไรเดอร์คิก จ่อปึ๊ส ปึ๊ส ตึสปิ้วปิ้วปิ้วพระเจ้าตึงกอแล้วก็ทำท่าเท่จ่อ จ่อปึ๊สตึส ชู คึงชิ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 งชอ ชอลงน้ำไปซะโอ้ชอจงมอดไหม จงมอดไหมไปซะ ตาต่อตาฟันต่อฟันความชั่วต่อความชั่วและบินดังซูเปอร์แมนแต่คลิปแรกคงยังบินไม่ได้นะกระแทกแล้วปล่อยลงไป เอาไปเลยจอร์ด พ่อ ข้าชอบดูการ์ตูนดราก้อนบอล ปล่อยพลังคลื่นเต่า อ้า โน คนละเรื่องละไอ้เหี้ย พระโจ สู้กระโดดเหยียบไหลโอ้ยเจ็บ โช ฟัน โน บอลไทยจะไปบอลโลก go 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 เอาไปเลยเสงี่ยม บุญยืน ศิลักษ์ นมไผ่หลอด เมธา ไรเดอร์อสุราคิก ตุ่มปิ้ว โอ้มันตายยัง โอ้ไม่อยากดูหันกลับมาดีกว่า ระเบิดเป็นโกโก้คันเลยพระเจ้าเข้ามาแล้ว ฟันกูทำไม ตึชตึช จับมันไว้จับมันไว้อย่าให้มันรอดเอาเลย เอาเลยฮะเอาเลยเหรอ โกโก้คัน เฮ้ ประกายแสง ยอดมนุษย์รวมร่าง โอเคยิงตูมเป็นโกโก้ครัน เฮ้ย โกโก้คันฮันนิสตา ยิงปิ้วปิ้วมันยิงกูหรือกูหลบได้วะเนี่ย ย่อปิ้ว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  ติ พระโสด ปิ้ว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 โอ้ยโอ้ยทำไมกูยิงมันไม่โดนโอ้ ตีลังกา ฟันชิง โช โช ฮ่าโน เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า พวกมัน พวกข้านั้นเก่งแล้วเพราะเราคือยอดมนุษย์ 7K ตูม 3